ฮักเธอไปละเมอเพ้ออาวรณ์
รักฝังจิตชั่วนิจนิรันดร
ฮักไม่อุ่นพี่จะหนุนตักนอน
รักจนเจือเอื้ออาทร
หนุนนางนอนแนบเนื้อนางใน
ไอ้ไอ้ วันนี้ไปดูหนังกันบอ
เออไปดูหนังก็ดีเหมือนกันเนาะเฮาดูหนังจีนเนาะน้องเนาะมันบู๊ดีนะ
อืมบอกเอาอะน้องให้ดูหนังไทยอ่ะ
เออเอาเอาเอามาดูก็มาดูหนังไทยกับหนังไทยหนังจีนมันค่อยโม้แล้วไปเนาะน้องเนาะ
เจ้า
เออเนี่ยถ้าดูหนังเสร็จแล้วนะเฮาซื้ออย่างมาทำกับข้าวกินกันล้ำๆสองคนเฮาเนาะ
อืมบอกเอาบอกเอาอ่ะเอาเอาไปกินในห้างดีกว่ามันเย็นดีไปนะ
เจ้าอ่าในห้างกับในห้างเนาะอ่าเป็นการได้มาทำที่บ้านแต่เปลี่ยนบรรยากาศแบบห้องโรแมนติกดีเนาะน้องเนาะ
เจ้าไอ้
น้องว่าปลา
ไอ้ก็จะว่าปลา
น้องหันนกเป็นกา
ไอ้ก็ว่ากาไปตามดวงใจ
หันรังสาดกล้าไปว่าลำไย
พี่เองก็ต้องตามน้องไปว่าลำไย
หันว่าเฟืองเป็นมาไฟ
ก็ว่ามาไปตามใจคนงาม
น้องน้อง
เจ้าไอ้
น้องมาพ่อปูเนี่ยตัวใหญ่ใหญ่กว่า
ไหนปู
ฮะน้อง
ฮะน่ะป่าไปยา
อันนี้ป่ากันเนี่ย
ป่าเต๊ะเต๊ะไอ้
เอาเอาป่ากับป่าเนาะ
อืม
โอ้นะนกแต่อย่างอยู่ในกรงฮะงามงามกว่า
นกไหน
ฮะน้องฮะฮะฮะ
อ๋อ ไอ้มันไม่ใช่นกหรอกอันนั้นเป็นน้องว่ากา
อ๋ออันนี้มันห้องกากัน
อืม ต้องกากะ
อืมกากับกาเนาะ
อืมไอ้นาฮันมาเจียน้องเกิด
โอ้ยพอล้างซานะ งามงามมาซื้อไปไว้กินสักสองสามกิโลพอ
เปิดใจเปิดใจเปิดใจลังซา
อันอย่างเนาะ
ลำไยไปยา
ลำไยแถมหม้อ
อืมลำไย
ไอ้นี่อย่างบอกหูอย่างเงี้ยเลยจ้ะเอออย่างก็จ้างมันได้ซื้อไปไว้ให้นะใส่ตู้เย็นไว้เพื่อน้องหิวตอนดึกจะได้เอาออกมากินกันเนาะ
อืมตามใจนะเจ้าไอ้
อยู่นานไป ใจก็เริ่มสำแดง
ดินก็ราคาก็แรง
ข้าวก็แข็งแกงก็จืดจาง
ความรักเก่ามันเริ่มเฉาเลือนลาง
ความคิดใหม่ มาแฝงไว้อำพราง
รักขึ้นราคาจืดจาง
เลยหาทางอย่าร้างกันไป
ไอ้ไอ้ วันนี้ไปดูหนังบอ
ปอ เปิดบรรยากาศแบบหยับหยับหยับจะไปดูหนังอีก
อืม เปิดใจเปิดใจอันน้องจะไปจะไปห้างสรรพสินค้าไปซื้อของให้หน่อยเอีย
นาย ก็แฮนที่คำให้ถามีหน้าบ้านเนี่ยยังมาซื้อนี่ฮะ
เออเอาเอาเอาก็ได้เอา
โอ้เศรษฐี
อันอันเดี๋ยววันนี้ไปซ่อมกินอย่างล้ำๆสักคำนะไอ้นอกกินตั้งนอกเอีย
ก็แกงพักลักเมื่อไงท่านบอกกินฮะ
อืมแกงผักกาด
แกงผักละ
แกงผักกาด
ผักละ
ก่อนน้องเป็นคนแกงผักกาดอาจจะว่าแกงผักละได้อย่างใดอะ
เฮ้ยความสุขเว้ย เอาเลยกินเถอะพยะ
ที่แต่ก่อนบอกว่าอย่างอี้จีนกก็เป็นนกจีกาก็เป็นกาบัดเดี๋ยวจวนกินข้าวก็มากินบัดที่แต่ก่อนเนี่ยกินข้าวด้วยกันเป็นข้าวเจ้าข้าวแรงบัดเดี๋ยวข้าวมันแข็งแกงมันจืดแล้วกันเนาะอ๋อมันต้องกินก็มันต้องกิน
นอนอเดี๋ยวด่าคนดีนะ
ขอบคุณครับ อันนี้ก็เป็นเยาวชนละอ่อนมาจากศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การเรียนรู้ซอพื้นเมืองอำเภอสะเมิงครับนะฮะมาในทีมงานของคุณแม่ประสอนศิลปินแห่งชาติปีห้าเจ็ดนะครับ อันนี้ก็ขอกราบนมัสการท่านพระสงฆ์องค์เนอร์สุมาทรัพย์ยืนสูงไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็จะเล่นเพลง คนเฒ่าป่าปิ้งนะครับ